ล้างพู่กันยังไงให้สะอาดกริบ ปกติถ้าพู่กันเราล้างไม่ดีเนี่ย ตัวแปรงมันก็จะพังได้ง่ายนะแก ระวังจะทำให้เส้นขนหักได้ เธอลองทำมือแบบอุ้งๆแบบนี้แล้วก็หมุนหมุนวนวนๆลงบนฝ่ามือของเรา สีที่อยู่ลึกๆข้างในเนี่ยมันก็จะออกมาง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเราใช้สีที่มันมีเนื้อสีที่เหนียวขึ้น เข้มข้นขึ้น เช่นสีอะคริลิก พู่กันของเรามันก็จะล้างไม่ออกง่ายๆใช่ไหม มันจะมีเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ให้เธอลองใช้สบู่เหลวเข้ามาช่วยละลายนะ จุ่มพู่กันลงไปเลย มันก็ทำให้ขนลื่นขึ้น แล้วก็แกะเศษสีเนี่ยที่ติดอยู่บนแปรงเนี่ยออกง่ายขึ้น แกะแกะวนวนหมุนหมุนไปเรื่อยๆจนน้องสะอาด ล้างน้ำเปล่า ซับกับทิชชู่หรือผ้าแห้งอะไรเงี้ย แต่งทรงให้น้องสักหน่อย แต่ถ้าจะให้ง่ายสุดอันนี้เลยจ้ะ น้ำยาล้างพู่กันโดยเฉพาะเป็นน้ำยาละลายสี ออกไวมาก จุ่มจุ่มจุ่มสะบัดสะบัดเช็ดเช็ดล้างล้างนิดเดียว เกลี้ยง